สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับกังฟูครับเดี๋ยววันนี้ครับผมก็จะมาสอนวิธีการรับ อี เอ็กซ์ ม่วง แปดจุดห้า ดาวไปเล่นฟรีเลยนะครับผมก็มาดูวิธีการทำกันนะครับก่อนอื่นนะครับเราก็ต้องมาที่ภารกิจครับแล้วเราก็มาหาภารกิจ อี เอ็กซ์ นะครับอ่าก็จะเป็นภารกิจนี้นะครับ สิบเจ็ด เมษายน พี วี พี ค่าสะสม หกร้อย คนนะครับแล้วกดรับทันทีไปเลยนะครับอ่าและหลังจากนี้นะครับเราก็ไปยิงคนให้ครบ หกร้อย คนนะครับผมเราก็จะได้ อี เอ็กซ์ มาเล่นฟรีๆ สิบห้า วันเลยนะครับก็สำหรับคนที่ไม่มีเวลาว่างนะครับผมก็รับจ้างปั๊มนะครับสนใจก็สามารถทักเพจมาได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะเอาไปยิงคนเบื้องต้นให้เพื่อนๆชมกันนะครับไปก็โอเคครับหลังจากที่ผมได้สอนหาไปแล้วเบื้องต้นนะครับเดี๋ยววันนี้ก็จะลองมายิงในโหมด bomb match ให้เพื่อนๆชมกันนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาต่อเลยนะถัดไปเดี๋ยวตอนนี้ผมขอใจเย็นๆนะครับเพราะว่ามันมีนิวเคลียร์นะฝั่งนู้นแล้วก็ห้องนี้เป็นห้องที่มันเปิด bomb นะครับเพราะฉะนั้นก็ควรจะใจเย็นๆนะครับถ้าเราใจร้อนเราตายแน่นอนนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเพื่อนไปล่อระเบิดนิวเคลียร์มาดิ เออ แม่งระเบิดมงระเบิดหมูมีเต็มหมดอะท่านี้ครับ โอเคครับทุกคน รู้สึกว่าฝั่งนู้นแบบเริ่มจะเสียระเบิด เริ่มจะเสียกระสุนบอมละ เดี๋ยวผมจะออกบู๊หลังๆนะฮะ อุ้ย แม่งโค้งแม่งลอยมาแต่ไกลเลย โอเคนะครับ แป๊บนึงนะ โอเคเพื่อนเราเก็บไปแล้วครับ ใจเย็นนะครับไปเพื่อน ลุยเลยก็ได้ไป ขนุนหน่อยเปิดเราหน่อยดิ <laughs> ตามหลังครับ เป็นหน่วย support นะฮะ เออ สวยเพื่อน bomb B เคลียร์ มาวางได้ อ่ะผมเต้นตรงนี้แล้วกัน เห็นปะวะ แม่งเห็นแน่เลย อุ้ย อุ้ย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 โอ้โหนิวเคลียร์โหแทบระเบิดเอานะขอเต้นน้ำหนึ่งนะใจเย็นๆนะ เพื่อนวาง B วาง B วาง B มาวาง B เร็วเนี่ย ติ๊ก B แล้วน่ะ ไปยาวอีก ชิบหายอ้าวแล้วตายอีก โอ้โห เวรกรรม โอ้โห มึงไม่มาบีวะ <laughs> โอเคครับ ตอนนี้เหลือเพื่อนเรากับฝั่งนู้นอีกคนหนึ่ง ยังไงดีครับ จังหวะนี้เอาสองหนึ่งนี่ว่าไม่ใช่หนึ่งหนึ่ง โอเค คิดว่าไม่น่ารอดว่ะ แม่งบอมม่วงอ่ะ เออ นี่ไง แตกดีครับ รออะไรอ่ะ จะได้ยิงไหมในคลิปนี้ เคลเคลครับ ห้องนี้เป็นห้องไม่โนนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องดราม่านะครับ ว่าเอาเอ็กมาเกียนห้องโนหรือเปล่าเนี่ย ไม่ใช่นะ เฮ้ยแม่ง นิวเคลียร์แม่งมาแน่เลยว่ะ มาแล้วเมื่อกี้ดีนะผมถอยมาก่อน ไม่งั้นตายแน่นอนครับอืมโอ้โห มึงก็ยังยิงข้ามอีกเนาะ จะเล่นยังไงเดี๋ยวเนี่ย อี เอ็กซ์ ม่วงเจอแล้วเอ่อบอมไปอย่างนี้ผมก็บอกเลยว่าอยู่ไม่ได้ครับ เอ้ย แต่ว่าตายหนึ่งตายสองหรือเปล่า ตายสองครับ โอ้โห มาว่ะ ถอยก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวตายครับไม่ใช่อะไร เพื่อนตามมาตามมาดิตามมาทีตามมาที ตามมาทีเออเอ้าชิบหาย ม่วงไม่ยิงหลังผมอีก เพื่อนเจอเลยน่ะ ไม่เจอวะเป็นอะไรวะ เขาถอยไปแล้วหนีด่วนๆเลย แม่งปืนม่วงมันถือปืนม่วงมาแต่ไกลแล้วครับ เออบาร์เราซุ่มอยู่ตอนนี้ ไม่ต้องกลัวนะทุกคน ฝั่งเขาโกงมาแล้วก็โกงกลับเหมือนกันนะครับ เพื่อนเราก็มีคนเล่นบอมอยู่บ้างนะ เอาวะ ตอนนี้ฝั่งเขาเหลือหนึ่งคนนะไปเลยลุมเลย ใจใจหน่อยใจใจหน่อย <laughs> เฮ้ยไปดิเพื่อน เหลือคนเดียวเอง เดียวเองลุย ลุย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  สวยครับโค้กเราเก็บไปได้นะฮะ โอเค เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมครับใจเย็นนะฮะรอเขาระเบิดนิวเคลียร์มาก่อน ปามายังอะ อุ้ยแค่บอมม่วงไม่ยิงเพื่อนเราตายอีกแล้ว เฮ้ยระวังม่วงนะฮะนี่กูว่าแล้วโอ้โห มันดันมาแล้วเพื่อนท้ายบีดันมาแล้ว เรียบร้อยครับไม่รอดว่ะ โอเค ให้เพื่อนไปที่พึ่งแล้วกันนะครับก็อาจจะไม่ได้เห็นประสิทธิภาพเต็มๆของปืนนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นห้องเปิดบอมไงนะครับแต่ถ้าแบบเป็นห้องที่แบบปืนกลด้วยกันเงี้ยมันก็โกงนะถือว่าโกงแหละ อี เอ็กซ์ ตัวนี้นะครับ แต่ว่าต้องยิงในระยะประชิดนะถ้ายิงระยะกลางๆไกลๆเงี้ยมันก็จะยิงยากหน่อยนะครับ ก็ตาม step ของปืนลูกซองแหละนะครับลูกซองทุกกระบอกก็เป็นแบบนี้แหละนะครับยิงระยะไกลไม่ได้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้เพื่อนเราเก็บรัวๆเลยว่ะ เอาว่ะ โอเคครับ เอ่อ คนนี้ยังอยู่ยาวอยู่เลยวะทำไมเพื่อนเราใจเย็นจังวะ กลัวอย่างนะ ฝั่งนู้นนิวเคลียร์ บอมกระสุนก็ใกล้หมดแล้วมั้งไปเลยเพื่อนอย่าไปกลัว เออบอมเราก็มีนะครับไม่ต้องกลัว กลัวทำไมอะ ตุยไปเลย เอาชิบหายครับ ตายไปเลยครับ อีกสองวินเขาจะปิดเกมนี้ไปได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมก็พยายามนะครับเอ้ยคนนี้แม่งสุ่มบาร์แมนยู พยายามจะยื้อแล้วกันนะครับอย่าให้คลิปมันยาวๆนะครับ เก็บบอมเลยครับ เพื่อเราแต่ว่ายังไม่ตัดสินใจไปวางนะครับไม่รู้จะไปเล่นไหนนะ A หรือ B ก็ไม่รู้เนี่ย <laughs> เช็คชัวร์จัด เช็คทุกซอกทุกมุมเลยนะ โอเคครับ เจ้าก๊อตจินะครับวิ่งเข้ายาวมาเลยครับ มากับบาเลตคู่ใจของเขานะ ตัวนี้น่าจะอยู่ระเบียงป่าวะ เมื่อกี้เมื่อกี้วิถีกระสุนบอมมันยิงมาจากระเบียงอะ เดินซ้อนกันตายห้าสองคนเลยนะเนี่ยเงี้ย อุ๊ย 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 <laughs> เอาวะ น่าจะระเบียงแหละ ผมน่าจะเดาถูก เอ้ย โดนปะวะ ไม่โดน โอ้โห เฉียดไปนิดเดียวครับ เอาละครับ น่าจะวิ่งไปวางบีแหละเพื่อน เฮ้ย มึงยังวิ่งไปโกยอีกเหรอวะ ใจถึงจริงครับคนนี้ แล้วก็มันสามารถยิงทะลุได้ด้วยนะครับสำหรับ อี เอ็กซ์ นะ ที่ผมยังไม่ได้บอกไปในคลิปอะเนาะ เฮ้ยเฮ้ยเสียงหลังหลัง โอ้โห หูฟังไม่มีหรือไงวะเพื่อนนึง แพ้เลยวะ โอเคครับ ก็มันยิงทะลุได้นะครับ แต่ว่ามันก็จะยิงยากหน่อยนะครับผม ยิงทะลุแค่ชั้นเดียวมั้ง นะครับ ทะลุ ถ้ามันทะลุได้เหมือนบาเลก็โกงไป อ่ะ แอบตรงนี้แม่งเลย ดูดิจะมีใครรู้ปะ เอาละครับ บอมม่วงมันเริ่มซุ่มๆมาแล้ว ชิบหายอะผมจะอยู่รอดไหมเนี่ย เฮ้ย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 ผมแม่งมาเต็มเลยวะ โอเคนะครับ อุ้ย โอ้โห ไม่ตาย โอ้โห โอเคครับ ยังไงก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมไลค์แชร์และ subscribe กับผมด้วยแล้วกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกับผมนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับ